ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ต่อให้ไม่มี112สวก็ไม่มีทางเลือกพรรคก้าวไกล ร่วมกับพรรคเพื่อไทย ต่อให้พรุ่งนี้พรรคก้าวไกลแถลงเลยว่า ผมจะไม่แตะต้องมาตรา112ผมก็เชื่อว่าไม่มีสวที่ไหนจะมาเลือกพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแน่นอน นะ ผมบอกให้เลยว่า วันนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ ซึ่งผมก็เป็นคนเลือกพรรคเพื่อไทยด้วย ต่อไปผมก็จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยได้อันดับ2ขณะนี้พรรคก้าวไกลก็ยอมปลดล็อกให้กับพรรคเพื่อไทยในการนะครับ แสวงหาพันธมิตรในการที่จะมา ร่วมกันตั้งรัฐบาลให้ได้ รวมทั้งสิ้น376เสียง นะครับรวมทั้งสวด้วยแต่ เนื่องจากการปลดล็อกของ เพื่อไทยในการที่จะได้376เสียงเนี่ยต้องได้พรรคร่วมสนับสนุนก็คือพรรค ร่วมรัฐบาลเดิมนะครับให้การสนับสนุนอย่างต่ำก็ต้องมีนะครับอีก80เสียงหรือ75เสียงอย่างน้อยนะครับถึงจะได้นะ ไม่ต้องพึ่งสว พี่น้องประชาชนครับ ถ้าหากไม่ได้ พรรค ร่วมรัฐบาลเดิม นะพรรคเพื่อไทยก็ต้องไปพึ่งสวเหมือนเดิม ซึ่งจะได้70กว่าเสียงเนี่ยหรือ80เสียงเนี่ยมันยากนะครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ตอนนี้นะครับ ผมมองว่า ก็ไม่ต้องมีรัฐบาล ก็รอสวนะครับ ปลดล็อกสวไปเลยอีก10เดือน นะครับถ้าเลือกตั้งไม่ได้ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ให้พรรค ที่3พรรคที่4พรรคที่5ไปรวมหัวกัน โดย181เสียง แล้วก็ไปรวมกับสว ก็ให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโดยให้ใครก็ได้ในพรรคฝ่ายค้านเนี่ยที่มีเสียงจำนวน181เสียงเนี่ยนะ ในขณะนี้นะครับไปจัดตั้งรัฐบาล ผมก็อยากดูเหมือนกันว่า ประเทศไทยจะเดินไปยังไง เมื่อมีเสียงอยู่แค่181เสียง นะครับนะ แล้วจะไปตั้งร่วมกับสว250เสียง โดยที่ มีคะแนนเสียงน้อยกว่าพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลนะรวมแล้ว8พรรค นะครับ312เสียง ผมยังมองไม่ออกเลยว่าบ้านเมืองจะเดินไปยังไงถ้า พรรค ที่อ้างว่าตัวเองเป็นพรรคที่ จะสนับสนุน ระบบประชาธิปไตย นะครับโดยการ สนับสนุนให้มีการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคที่1พรรคที่2นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่เห็นเลยว่าบ้านเมืองจะเดินไปได้ ถ้าสว ยังยึดติดกับพรรคก้าวไกล หรือ พรรคร่วมรัฐบาลเดิม ยังยึดติดกับพรรคก้าวไกล ผมเรียนอย่างนี้ให้ทราบนะครับว่า วาทกรรมเนี่ยต่างๆเนี่ยของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ต่อให้มี8พรรคเดิม ผมก็มองว่า เรื่องมาตรา112เนี่ยยังไงพรรคก้าวไกลก็ไปไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมา ข้ออ้าง ต่อให้ไม่มี112สวก็ไม่มีทางเลือกพรรคก้าวไกล ร่วมกับพรรคเพื่อไทย ต่อให้พรุ่งนี้พรรคก้าวไกลแถลงเลยว่า ผมจะไม่แตะต้องมาตรา 112 ผมก็เชื่อว่าไม่มีสวที่ไหนจะมาเลือกพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแน่นอน นะ ผมบอกให้เลยว่า วันนี้ ถ้าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์ ซึ่งผมก็เป็นคนเลือกพรรคเพื่อไทยด้วย ต่อไปผมก็จะไม่เลือกพรรคเพื่อไทยนะเพราะถือว่าตบัดสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในการที่จะเอาสองลุงเข้ามาร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะ ผมยังมองไม่ออกเลยว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการแถลงโดยหัวหน้าพรรคก็ดีนะในการหาเสียงทั่วประเทศก็ดี จะไม่ร่วมกับ สองลุง แล้ววันนี้เนี่ย จะตบัดสัตย์ในการมาเลือกสองลุงเข้าร่วมรัฐบาล ผมยังมองไม่ออกเลยว่า จะมีม็อบ มืดฟ้ามัวดินขนาดไหน ที่จะลงบนถนนถ้าหากมีการเลือกสองปอเข้ามาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เพราะประเด็นของ เรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่า พรรคเพื่อไทย มีโอกาสจัดตั้งถ้าตั้งไม่ได้ก็ไม่ต้องตั้ง ผมมองว่าให้รอ และให้พรรคที่3คือพรรคเสหนูไปตั้งแทน ผมก็อยากดูว่าจะมีคนเอากัญชาเท่าไหร่ไม่เอากัญชาเท่าไหร่ นะแล้วจะตั้งได้จริงไหม แล้วก็พรรคเพื่อไทยกับพรรค8พรรคร่วมเหมือนเดิม นะครับยืนหยัดเหมือนเดิมแต่181เสียงจะไปตั้งรัฐบาลได้อย่างไร ตั้งไม่ได้ต่อให้มีสวสนับสนุนอาจจะได้เป็นนายกแต่พอเวลาที่ไปประชุมนะครับครม.หรือประชุมสภา โหวตไม่ผ่านก็ถือว่ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ ผมนึกบอกว่าเรื่องพวกนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ จริงๆต้องเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่อยากจะมีรัฐบาลชุดใหม่ บ้านเมืองก็ไม่ต้องวุ่นวายนะครับนะ ก็ไม่ต้องมีม็อบไม่ต้องมีความวุ่นวายนะครับ นะ ประเด็นแค่นี้นะครับ นะ ปรากฏว่า มีเคสหนึ่ง ผู้กำกับเก็บได้มาล้านหนึ่ง เสือกให้เบียร์ลูกน้อง3 ลัง ครับเสือกให้เบียร์ลูกน้อง3 ลังนะ ปรากฏว่า ไอ้ลูกน้องเนี่ย ด้วยความที่โกรธ ก็เลยไปร้องบิ๊กโจ๊ก พลตำรวจสุรเชษฐ์หักพานที่สโมสรตำรวจ ว่า นะครับนะ ว่าบิ๊กโจ๊ก ผู้กำกับ ไปตบทรัพย์เจ้าของเว็บพนัน วันนี้ผมฝากหน่อย เรื่องผู้กำกับบางแก้วเนี่ยที่ไปตบทรัพย์เว็บพนันแล้วก็มีการทำคดีกันอยู่ที่สโมสรตำรวจ เมื่อไหร่จะออกหมายจับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีผู้กำกับ รักษาการอยู่ที่โรงพักบางแก้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย ควรจะจับให้เรียบร้อย แล้วจะได้มีตำรวจ มารักษาการอยู่โรงพักบางแก้วหน่อย นะเพราะตอนนี้ไม่มีผู้บริหารระดับสูง นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ผมบอกให้เลยว่า คดีนี้ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมที่เห็นแล้วว่า ถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ลงมาแก้ไขปัญหาของพนักงานสอบสวนหรือนะครับ ชุดปราบปรามอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้ตำรวจปีนี้มีการ early retire ไอ้ early เนี่ยครับ retire ออกเนี่ยนะ จำนวนไม่ต่ำกว่า 3,000 นาย จริงๆสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาจจะดีใจก็ได้ว่าลาออกไปกัน 3,000 นายกูจะได้รับใหม่เข้ามาเยอะๆเอาเด็กมาเข้าโครงการนะกส ก็จะได้สารวัตรเข้ามานะซึ่งผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าการที่ตำรวจเนี่ยลาออกไปเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องดีนะครับ เป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไขปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมตำรวจถึงลาออกกันเป็นว่าเล่น นะผมก็มีการไปสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกครับว่าบางทีเนี่ยเอาชุด ปราบปรามไปเป็นพนักงานสอบสวนซึ่งเขาทำคดีไม่เป็น นะครับทำคดีไม่เป็น คดีเนี่ย มีการหมกไว้จำนวนมาก สุดท้ายก็ยิงตัวตายฆ่าตัวตายก็มี นะ และที่สำคัญที่สุดอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เมืองใหญ่ประชากรเยอะ คดีเยอะ นะ แต่เงินค่าตอบแทน เมืองใหญ่ได้เท่ากันกับเมืองเล็กซึ่งไม่มีคดีความ ปัญหาของคดีต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ย นะต้องทำงานนะครับมากกว่า10 ชั่วโมง แถมยังเสือกมีโครงการปัญญาอ่อนจะให้ไปวิ่งอีก นะพนักงานสอบสวนบอกขนาดกูทำงานจะตายอยู่แล้วมึงยังจะให้กูไปวิ่ง200 กิโลเมตรต่อ60 วันอีก นะ นอกจากนี้เอาชุดปราบปราม ก็ทำงานสืบสวนสอบสวนกันอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยมี 30% นะครับฝ่ายสนับสนุนมี 70 แล้ว 70 เนี่ย ใน1 ปีเนี่ยนะครับงบประมาณแผ่นดินเนี่ย เป็นเงินสำนักงานตำรวจแห่งชาติ100,000 ล้านบาทเป็นเงินเดือนสัก 80,000 ล้าน เป็นโสหุ้ยสัก 20,000 ล้านพี่น้องประชาชนคนในประเทศ วันนี้จะเปิดเรื่องนึงซึ่งเป็นความลับมานานแล้ว ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าเปิด แต่คนในเมืองไทยจัดให้ มีตำรวจ รุ่น 42 คนหนึ่ง นะครับ คนเนี้ย ถือว่าเก่งมาก นายตำรวจรุ่น 42 คนนี้นะครับนะ เดิมเนี่ยนะครับอยู่ที่สำนักงานสคบก็คืออยู่ฝ่ายจัดซื้อของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นพนักงานธรรมดากิ๊กก๊อกก๊อกไป ต่อมาพัฒนาตัวเอง รู้ช่องทางทำหากินในสคบก็คือฝ่ายจัดซื้อของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ ปรากฏว่า ไอ้คนนี้เก่งมาก นายตำรวจรุ่น 42 คนนี้นะครับนะ ซึ่ง ในวงการเขารู้จักกันทั่วนะว่านายตำรวจรุ่น 42 คนนี้ สามารถแปลงงบประมาณจากสำนักงบ มาให้ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ผบ.ตร.ทุกยุคทุกสมัย ต้องใช้ไอ้คนนี้แหละรุ่น 42 เพราะว่ามันบอกเลยว่า อยากได้อะไรเดี๋ยวผมจัดให้ อยากได้ เขาเรียกอะไร วัสดุอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ หรือก่อสร้างอะไรก็แล้วแต่ ให้บอกรุ่น42คนนี้ แล้วเดี๋ยวผมจัดให้ มีค่าคอมมิชชั่นให้เรียบร้อย ผมสามารถดึงงบจากสำนักงบมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ปรากฏว่าไอ้คนเนี้ย รถเช่าทุกคัน ไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไอ้นายตำรวจคนเนี้ยรุ่น42คนเนี้ยที่ลาออกจากราชการไปแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ไอ้คนนี้เป็นคนจัดเรื่องรถเช่าให้กับ โครงการของสกบคือโครงการจัดซื้อของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกผบ.ตร.ทุกยุคทุกสมัย แล้วก็มีค่าคอมมิชชั่น น้ำจิ้มให้ทุกตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับซึ่งคนคนนี้ ถือว่าวิทยายุทธสุดยอด ในประเทศไทยไม่มีใครหาตัวจับได้ ในการเช่ารถทุกชนิดตั้งแต่รุ่นสมัยไทเกอร์มาเลย จนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับไอ้คนเนี้ยเป็นคนจัดการให้นะ ปัจจุบัน เรื่องรถเนี่ยเริ่มมีคนมาแข่งขันแล้ว เลยเปลี่ยนไปเป็นอาคารนะครับ เลยเปลี่ยนไปเป็นอาคารแล้ว อาคารโครงการต่างๆ ไอ้คนเนี้ยรุ่น42เนี่ย จัดให้แม้ทั้งโครงการในโรงงานผลิตกระสุนปืนเนี่ยเดิมจะต้องเป็นงบประมาณ200ล้านในการไปซื้อปืนไฟฟ้าพี่น้องประชาชนคนในประเทศแต่ปรากฏว่าสามารถเปลี่ยนแปลงให้กับอดีตผบ.ตร.คนหนึ่ง เอาไปสร้างโรงงานผลิตกระสุนทุกกองบัญชาการถึง10แห่งทั่วประเทศแล้วก็กลายเป็น ไอ้โรงผลิตกระสุนปืนร้างอยู่ทุกวันนี้ นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องพึ่งไอ้หมอคนนี้คนเดียวรุ่น42นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าผบ.ตร.คนไหนก็แล้วแต่ ยังใช้ไอ้รุ่น42คนนี้อยู่นะครับที่เป็นตำรวจคนเนี้ยที่เป็นอดีตตำรวจนะเมื่อก่อนเนี่ยอยู่สกบ.ปัจจุบันเนี่ย ผู้ใหญ่ในสกบ.ก็คือเด็กของ ไอ้รุ่น42คนนี้แหละเป็นเพื่อนที่เอามาอยู่ที่ฝ่ายจัดซื้อของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมนึกบอกว่าไอ้โครงการปัญญาอ่อนเนี่ย นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆมันต้องมีการทำงบประมาณในการจ้างทำแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้ก็มาจากไอ้ตัว42นี่แหละในการช่วยเหลือในการจัดงบประมาณมาทำแอปพลิเคชันให้ทำโครงการจัดซื้อจัดจ้างนะครับนะทุกอย่างที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยรุ่น42เนี่ยเป็นผู้หางบประมาณมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนายตำรวจรุ่น42คนเนี้ยที่เป็นอดีตตำรวจไปแล้วเนี่ยมีเงินเกินพันล้านพี่น้องประชาชนคนในประเทศ นะ มีเงินเกินพันล้านพี่น้องประชาชนคนในประเทศแค่อยู่ฝ่ายจัดหางบอยู่ฝ่ายที่มาอยู่จัดซื้อให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติขนาดมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะมันไม่ได้เป็นตำรวจแล้วนะ แต่มันสามารถหางบมาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มันมีเงินตั้งเป็นพันล้านพี่น้องประชาชนรุ่น42เดี๋ยวผมจะไปร้องนะ